หุ่นพยนต์นั้น เป็น เครื่องราง หรือเป็นเครื่องรางอาคมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในด้าน ต่างๆนะครับแต่ต้นกำเนิดของเขาเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฝ้าสมบัติของคนโบราณนะครับเฝ้าสมบัตินะครับ แล้วก็มีการ เครียดกันมาหลายพันปีนะครับในการสร้างหุ่นพยนต์ นะครับต้นกำเนิดครั้งแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเริ่มต้นจากที่ไหนนะครับไม่มีใครรู้นะครับแต่รู้ว่ามีการสืบทอดกันมายาวนานหลายพันปีแล้วนะครับสำหรับการสร้างหุ่นพยนต์ นะครับ มาถึงยุคสมัยนี้นะครับการสร้างหุ่นพยนต์ก็ถูก create ออกไปในหลายๆด้านและหลายครูนะครับหลายครูแต่ละครูก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับครูนี้นะครับก็จะผูกหุ่นยนต์นี้ได้หลายรูปแบบใช้งานในหลายหน้าที่แล้วแต่เราจะ มีเจตนาสร้างขึ้นว่าใช้ในด้านไหนนะครับ สำหรับหุ่นพยนต์ชุดนี้คือหุ่นพยนต์อาคมนะครับหุ่นอาคมที่ สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ตามเจตนารมณ์นะครับ การจะใช้ตามเจตนารมณ์ได้ก็ขึ้นอยู่กับอักขระที่เราลงอยู่ในผ้าเพราะว่าเป็นหุ่นผ้าที่เราจะใช้แล้วมันเป็นหุ่นถาวรนะครับ เป็นหุ่นถาวรที่เราใช้ถาวรนะหุ่นผ้าจะมีความมั่นคงคงทนมากกว่าหุ่นชนิดอื่นๆนะครับ แม้กระทั่งหุ่นโลหะเองนะครับก็ยังสู้หุ่นผ้าไม่ได้นะครับหุ่นผ้าเพราะว่ามันสามารถลงอักขระภายในเนื้อได้นะครับ อักขระที่เราใช้ลงเราก็จะยกตัวอย่างอยู่สองอักขระนะครับจริงๆมันได้เยอะแยะนะครับแล้วแต่เราจะทำนะครับเจตนาเราจะทำไปในด้านไหนนะครับ อย่างตัวอย่างนี้คือลงอักขระกะกะลาวิโกนะเมื่อเราผูกหุ่นพยนต์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หุ่นพยนต์ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมี อำนาจหน้าที่ในด้านของการปราบ ภูตผีปีศาจปราบปอบนะครับใช้ในการปราบปอบปราบภูตผีปีศาจต่างๆนะครับ สำหรับหุ่นพยนต์ตัวนี้ถ้าเราผูกเสร็จแล้วนะครับ หรือตัวนี้นะครับก็เป็น ยันยอดพระไตรนะครับคือสะคะคะคะ นะพะนะภุนะครับก็ใช้ในด้านของการแก้อาถรรพ์ต่างๆเช่นพื้นที่ที่ดินมันถูก ทำอาถรรพ์ใส่อย่างนี้เวลาแก้เราก็สร้างหุ่นพยนต์ขึ้นมานะครับด้วยยันตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เอาหุ่นพยนต์ไปฝังไว้ตรงกลางพื้นที่ นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้หุ่นพยนต์นะครับ เมื่อเราผูกหุ่นพยนต์เราใช้คาถาไหนในการลงยันเราก็ใช้คาถานั้นในการปลุกเสกปลุกเสกทั้งในขณะที่ผูกแล้วก็ แล้วก็ผูกเสกเสร็จแล้วก็ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยคาถาที่ผูก ส่วนคาถาที่จะปลุกขึ้นมาใช้งานนะครับก็จะมีให้ในช่วงท้ายนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ นี่เราก็จะเริ่มผูกหุ่นพยนต์กันนะครับเมื่อเราลงอักขระเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มผูกหุ่นพยนต์นะครับ ด้วยการพับผ้านะครับม้วนผ้าเพื่อที่ว่าจะผูกหุ่นพยนต์นะครับ
ปันเตข้าไว้เจ้าตนบุญมากเจ้ากูลูกจากเขตประเทศใดมา นั่นจาติปากาโต มหาเตนเทพมาลายก็ขานกำไปเร็วรีบว่าเราลูกจากทวีปจมปูเมืองคนมามีกำผาตนามักไข่
เมื่อเราผูกเป็นหุ่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ ในขณะที่ผูกหุ่นอยู่เนี้ยให้ภาวนาที่คาถาที่เราใช้ลง เป็นอักขระในหุ่นนะครับ ไม่ว่าจะใช้คาถาไหนก็แล้วแต่ เราก็ใช้คาถานั้นเป็นตัวภาวนา ในขณะที่กำลังผูกหุ่นอยู่ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานในการผูกหุ่นนะครับ เมื่อเราผูกเสร็จแล้วเราก็ นะครับมันปลุกเสก ปลุกเสกนะครับปลุกเสกก็ด้วยคาถาที่เราผูกนั่นแหละนั่นแหละนะครับหนึ่งร้อยแปดจบนะครับ การปลุกเสกกับการปลุก ให้ตื่นเนี่ยคนละอย่างกันนะครับปลุกเสกคือการประยุอาคมเข้าสู่ตัวหุ่นนะครับ ทีนี้เมื่อเราปลุกเสกเสร็จแล้วเนี่ยนะเมื่อเราจะใช้นะครับ เมื่อเราจะใช้เราก็จะใช้คาถานี้นะครับตัวคาถามีอยู่ว่า โอมปลุกปลุกมหาปลุก กูจะปลุกพ่อมหาหุ่นด้วยนามพะทะ บทนี้ให้เสกในปลุกหนึ่งร้อยแปดจบนะครับ หนึ่งร้อยแปดจบ จากนั้นเมื่อเราจะใช้นะครับให้เราใช้คาถานี้ว่านะครับไม่ว่าเราจะใช้หุ่นไปด้านเป็นในด้านใดให้ ให้เราใช้จิตคิดนึกไปว่าเราจะใช้ไปในในด้านไหนแต่ทั้งนี้ต้องให้มันสอดคล้องกันกับอาคมที่เราลงนั่นก็คืออักขระที่เราลงนะครับ บทคาถาที่เราจะใช้นะครับใช้หุ่นนะครับก็คือ โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อมหาหุ่นด้วยอหังนุกานะครับ สามจบนะครับก็ใช้ไปในตามจิตนารมณ์ของเรานะครับถ้าจะใช้แก้อาถรรพ์ก็เมื่อเสกบทนี้เสร็จแล้วก็นำหุ่นไปฝังไว้ในพื้นที่ของเราเพื่อแก้อาถรรพ์ในพื้นที่ ก่อนที่เราจะนำไปฝังแล้วก็พาหุ่นเดินรอบพื้นที่ของเราก่อนสามรอบนะครับเดินก่อนสามรอบเพื่อให้เขารู้อาณาเขต จากนั้นค่อยนำไปฝังในกลางพื้นที่ในกรณีที่ใช้ยันตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ใช้ยันตัวนี้นะครับแล้วมาสร้างเป็นหุ่นนะครับซึ่งมันจะแก้อาถรรพ์ในพื้นที่ได้นะครับแล้วก็เป็นการปกป้องพื้นที่ของเราด้วยนะครับ สำหรับการสร้างหุ่นพยนต์ก็สำหรับวันนี้นะครับการสร้างหุ่นพยนต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ